สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้เรามาพบกับช่องรวยออนไลน์สายลงทุนนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับในส่วนของการเทรด Future นะครับบนกระดานเทรด Binance นะครับซึ่งเป็นกระดานเทรดระดับโลกนะครับ และเป็นกระดานเทรดที่มี volume การเทรดต่อวันนะครับสูงมากๆนะครับ ตรงนี้นะครับจะเข้าได้ 2 ทางนะครับ ก็คือตลาดต่างๆนะครับ และกด Future นะครับ แล้วก็หน้าหลักนะครับ แล้วก็กดทาง More นะครับ และกด Future นะครับ ตรงนี้นะครับผมได้ทำการเทรดเหรียญลิงไว้นะครับ ในส่วนการเทรดนะครับ ฟังก์ชันการเทรดจะมี 2 ส่วนนะครับ ก็คือ Cross และ Isolate นะครับ Cross ก็คือการเทรดโดยที่ถ้าเกิดการขาดทุนนะครับ มันจะลากเงินทุนของเราออกมาจาก wallet เรื่อยๆ ทั้งหมดนะครับ แต่ถ้าเป็น Isolate นะครับ ก็จะเป็นการเทรดโดยที่เราสามารถ limit หรือว่าจำกัดเงินทุนออกมาจาก wallet เราได้นะครับ ตรงนี้นะครับ ในการเทรด Future นะครับ ถ้าเรากด long หรือกดซื้อนะครับ ราคาที่เราจะได้กำไรนะครับ จะต้องสูงกว่าราคาที่เรากดนะครับ แต่ถ้ากดขายหรือกด short นะครับ ราคาที่เราจะได้กำไรจะต้องต่ำกว่านะครับ มาดูในส่วนของ leverage นะครับ ตัวคูณนะครับ ที่มีให้เราใช้นะครับ ตรงส่วนนี้นะครับเหรียญลิงก์นะครับ จะมีให้เราใช้สูงสุดนะครับ 75 คูณนะครับ แต่ถ้าเป็น BTC นะครับ ก็จะมีสูงสุดอยู่ที่ 125 คูณนะครับ ตรงนี้นะครับ ผมได้ทำการเทรดอยู่นะครับ ตอนนี้ติดลบค่อนข้างเยอะนะครับ ลบ 27% นะครับ ราคาที่ผมกดนะครับ ก็จะอยู่ที่ 33.6 ดอลลาร์นะครับ ซึ่งตอนนี้อยู่ที่ราคา 34 ผมจะล้างพอร์ตนะครับ หรือโดนบังคับขายนะครับ อยู่ที่ราคา 35 นะครับ สำหรับใครนะครับที่สนใจเปิดบัญชี Binance นะครับ ก็สามารถกดลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ สำหรับใครนะครับที่ต้องการติดตามคลิปของแอดมินนะครับทาง channel นี้นะครับ ก็สามารถกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้กับแอดมินได้นะครับ ขอบคุณมากครับ